สวัสดีครับ ผมต้องไอโซโต้นะครับ วันนี้มีรถผู้บริหารเข้ามาใหม่ หนึ่ง คัน เป็นตัว Minor Change แล้วด้วย แล้วก็เป็นตัวสปอร์ตแล้วนะครับ เป็นเครื่อง สองร้อย เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าจะถูกใจหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรถมือสองที่แถมชุดแต่งให้รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งสเกิร์ตรอบคันและล้อแม็ก ภายในก็มีจอออปชั่นครบเครื่องนะฮะ คันนี้เป็น Teana ปี สองพันสิบสอง Minor Change แล้วนะฮะ เป็นตัวสปอร์ต ด้านหน้าเขาก็มีสเกิร์ตด้านหน้าให้นะฮะ เป็นของแต่งสวยๆสำหรับลูกค้าที่ชอบแนวรถหรูๆหราๆ จบจบ มีที่นี่นะฮะ ล้อแม็กมีให้แล้วนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เป็นเนื้ออลลอย ตัดสีดำเงานะฮะ เพิ่มความหรูหรา ด้านข้างมีสเกิร์ตข้างให้นะครับ คันนี้ กุญแจคันนี้เป็นกุญแจ smart key นะครับ แค่สัมผัสก็เปิดได้แล้วนะฮะ สะดวกสบาย มีกุญแจสำรองให้ สอง ดอกนะฮะ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยติดแก๊สครับ เดิมๆจากโรงงาน เราแต่งสวยให้อย่างเดียวนะฮะ แต่งสวยให้อย่างเดียว ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดครับ คันนี้ แล้วก็มีสเกิร์ตท้ายให้เป็นท่อหลอก คงจะถูกใจสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถโดยพื้นเพอยู่แล้วนะฮะ การใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เป็นรถเดิมๆ ตัวนี้ก็เป็นตัว Minor Change นะฮะ ไฟท้ายจะมีขนาดใหญ่มากกว่าตัวเก่านะครับ ในแถบของไฟสีขาว แล้วก็มีตูดเป็ดเสริมความหล่อ ความดุดันให้ท้ายรถ เดี๋ยวดูภายในกันฮะคันนี้ ว่าจะสภาพเป็นยังไง นี่นะฮะ ภายในเป็นสีดำนะครับ คันนี้เป็นตัวสปอร์ต จะมีภายในเป็นหนังแท้สีดำจากโรงงานนะครับ เบาะเดิมๆ ไม่ฉีกไม่ขาด เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ออปชั่นครบเลยนะครับ ม่านไฟฟ้าปรับระดับไฟหน้า เปิดฝาถัง เปิดฝาท้ายมีครบเลย นี่สภาพเบาะนะครับ ตะเข็บไม่ขาดไม่ฉีกหลุดลุ่ยนะฮะ ก็คัดสภาพให้ทุกคัน คันไหนที่มีตำหนิเราเก็บงานให้หมดนะครับ เราเก็บงานให้พร้อมใช้งานเลยทุกคันเลยนะฮะ ตามสไตล์ของ ไอ โซ Auto เลยนะฮะ คันนี้ได้ออกไปทางเป็นผู้ใหญ่นะครับหรูๆหราๆ Teana ก็เป็นรถที่นั่งได้นุ่มมากนะครับ ต้องลองมาทดลองขับกันดูสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยใช้รถ Nissan Teana นะฮะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ cruise control ล็อกความเร็วพวกนี้เรามีให้นะฮะ คันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนหกเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี สิบสอง เครื่องเกียร์ทุกอย่างปกติหมดเลยนะฮะ ใช้งานได้ smooth smooth เลย ภายในด้านหลังตัวนี้เบาะก็สภาพยังดูดีอยู่นะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดฮะ แอร์ด้านหลังก็มีให้พร้อมเลยความเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนครับ รถ Nissan Teana ก็เป็นรถกลุ่มผู้บริหารที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับ อ่า Honda Accord Toyota Camry แล้วก็ Benz E-Class นะครับ เป็นกลุ่ม D segment เป็นรถ weight เดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าราคาตอนนี้ก็จับต้องได้แล้วฮะ เมื่อก่อนล้านกว่าบาท ตอนนี้ก็อยู่ สามแสน กว่าบาทเอง ด้านหน้ารถก็มีจอให้นะครับ มีกล้องถอยพร้อม พร้อมใช้งานเลย แอร์ก็แยกซ้ายขวาอิสระ นี่นะฮะ ตัวจอ front ด้านล่างเป็นของ Pioneer นะครับ การใช้งานปกติทุกอย่าง กล้องถอยพร้อม หัวเกียร์ไม่ฉีกไม่ขาด แล้วก็ตัดลายไม้นะฮะ รถคันนี้มีกุญแจสำรองให้สองดอกด้วย เดี๋ยวดูท้ายรถกันครับ นี่นะฮะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ท้ายเดิมๆไม่เคยเจาะเลย แล้วก็ไม่เคยโดนชนครับ ท้ายเขาก็ใหญ่กว้าง เพียงพอกับการใช้งานฮะ ท้ายเดิมๆนี่นะฮะ รอยอาร์คอยู่ครบหมดเลย น็อตเดิมๆไม่เคยขยับครับ ฝาหลังเดิมๆรอยอาร์คอยู่ครบ ก็ถ้าสนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ จอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยสี่ นัดผมก็ได้เลยนะครับ เบอร์ตามด้านล่าง โทรมาสอบถามกันฮะ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะครับ ลูกค้าที่ไม่ชอบเครื่อง วี หก ก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่นะครับ ประหยัดน้ำมันมากกว่าฮะ ถ้าการใช้งานแต่ในเมืองก็ตอบโจทย์อยู่ครับ คานเดิมๆฮะ รูไม่บิดไม่เบี้ยว โครงตัวถังเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ นี่นะครับ เดิมๆทั้งคันครับคันนี้ แต่งสวยให้อย่างเดียว รถคันนี้ผมขอเสนอขายที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลย รถเดิมๆครับ แต่งสวยให้แล้วรอบคัน